อสังหาริมทรัพย์จังหวัดเจียงใหม่ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โครงการ MODELTA เปิดตั๋วโครงการบ้านสไตล์ Modern Minimal สันกำแพงสายเก่า ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง เจาะกลุ่มลูกค้านักธุรกิจชาวไทยและชาวต่างชาติมาพำนักอาศัย นางพนิสยา ปัญญาเลิศ กรรมการผู้จัดการโครงการ MODELTA นะครับ ได้เปิดเผยว่าโครงการ MODELTA เป็นโครงการบ้านจัดสรรที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเจียงใหม่ เป็นบ้านสไตล์ Modern Minimal นะครับ มีตวยกั๋นตึงหมดจะ 85 ยูนิตครับ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาในเฟสที่ 2 โดยโครงการจะทำการก่อสร้างตวยกั๋นตึงหมด 4 เฟส ซึ่งขณะนี้ก่อสร้างไปแล้วกว่า 50% นะครับ แล้วก็คาดว่าในปีหน้าจะแล้วตึงหมด กลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจและกลุ่มชาวต่างชาติที่มาพักอาศัย จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่ามียูนิตน้อย แน่นอนนะครับว่าจะหื้อความสงบ เงียบสงบกับลูกบ้าน และที่สำคัญมีความเป็นส่วนตั๋ว ในขณะเดียวกันทำเลก็นับว่าดีเลยนะครับ เพราะเดินทางสะดวกสบาย ราคาตั้งเก๊าอยู่ตี้ 3 ล้านกว่าบาท พื้นตี้ 42 ตารางวา มูลค่าการลงทุน 480 ล้านบาท โดยตี้นี่จะมีแบบบ้านให้เลือกตวยกั๋นสองแบบ ก็คือเนื้อตี้ 43 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 164 ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ จอดรถได้สองคัน จอดรถได้สองคันนะครับท่านผู้ชม ราคาจะอยู่ตี้ 3.39 ล้านบาท และแบบเนื้อที่ 62 ตารางวา จะมีพื้นที่ใช้สอย 206 ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ จอดรถได้สองคันนะครับ ซึ่ง โอ้ ท่านผู้ชมครับ โอ่โถงสะดวกสบายสไตล์โมเดิร์นนะครับ นางพนิสยาอู้กับทีมเสพข่าวเจียงใหม่บอกว่า ตอนนี้มีแนวโน้มทิศทางการตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเจียงใหม่ ยังมีทิศทางตี้ดีบ่ซบเซาเน่อ แม้ว่าหลังโควิด-19 ยังมีการขับเคลื่อนไปได้อย่างจ๊าๆ แต่ก็ยังมองว่าจังหวัดเจียงใหม่ยังสามารถเติบโตไปได้ดีอยู่ เนื่องจากเป้าหมายของคนวัยเกษียณส่วนใหญ่ต้องการจะมาพักผ่อนในจังหวัดเจียงใหม่เป็นจุดสุดท้าย และเจียงใหม่ยังเป็นเมืองตี้น่าอยู่อาศัยตวยครับ